ก็สิเริ่มหาแล้วพี่น้องเฮ็ดตามประเพณีบ้านเมืองเฮา ที่พ่อแม่เขาเคยพาเฮ็ดมาเด้อพี่น้องเด้อ ความเชื่อของโบราณ ก็สิมีผลหมากรากไม้ หนึ่งเผือกหนึ่งมันพี่น้องเอ้ย
นี่มันห่อหยัง โอ้แบะออกให้แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่
คำหมากคำพู
มีคำหมากคำพูพี่น้องให้ผู้เฒ่า แดดเปรี้ยงๆจักหน่อย
ก็เฮ็ดที่เคยเฮ็ดมาล่ะพี่น้อง ก็มีข้าวปลาอาหาร
ได้อยู่เนาะ ได้ไปรวมมันกินร่วมกันคือเก่า
หาเป็นบุฟเฟ่ต์เลยพี่น้อง
<laughs> อันนี้เป็นประจำปีทุกปีเนาะจ้าเพราะว่าคัน คนอีสานเพิ่นสิรู้ดอกเป็นบุญเดือน10บุญข้าวสากจ้า นี่บักส้ม เฮ็ดให้เจ้าที่เจ้าทางกับ ผู้ที่ว่า บ่มีญาติเพิ่นก็ถ้าเพิ่นจะเอาไปกินได้ก็ให้เพิ่นเอาไปกินโลดจ้าแบ่งกันเพราะว่าหลายแฮง
ตักออกยอด
เอานี่บ่ได้ผ่าหว่า
ผ้าตัวใส่มีด
เพิ่นคงบ่ให้เอาออกอันนี้อยู่ เดี๋ยวสับโป๊ะๆคราวเดียว
อันนี้ก็สิเป็นของหวานล่ะพี่น้อง ของหวาน เอาใส่ไปเลย
เอ้า
นี่ขนมข้าวต้ม
หนูบ่คันกดหว่าของหนูค่ะ โอ้ย มาจ้าพี่น้องวันนี้ ได้เวลาเลิกงามยามดีแล้วมาอันใหญ่ ข้าวสากเพื่อคนอีสานบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นเนาะบุญข้าวสาก ให้ญาติ ผู้ใหญ่ญาติโกโหติกานี่ล่ะ ผีบ่มีอันนั้นหมู่นั่นล่ะจ้าบ่มีญาติบ่มีหยังให้เพิ่นได้มาเอาไปกินจ้า บุญเดือน10หรือว่าบุญข้าวสากล่ะทุกคนอีสานเพิ่นสิรู้จ้า บอกเลย ก็ใหญ่แบบนี้
อันนี้ ส้มสุกลูกไม้มีเบิดพี่น้องข้าวเมา มีข้าวเมาหนึ่งมัน มีข้าวกายศาสตร์แล้วมีหนึ่งกอยมีข้าวต้มขนมหมัก ผลหมากรากไม้ครบเบิดพี่น้องเอ้ย
อันนี้เขาก็ปอกเลยจ้าเดี๋ยวเพิ่นเสียง เอาไปกินแล้วเพิ่นก็ปอกบ่ได้เขาปอกเพราะว่าเพิ่นเป็นแบบนี้เนาะ
อันนี้ เขาค่ายของหวานอันนี้ แล้วละปอกแม่หมู โอ้ปอกแม่ ปอกแบะออกให้ได้สี่ทิศ ใส่ใบเอาออกใบตองเป็นข้าวค่ายของหวานนั่นล่ะ แล้วก็มีข้าว เอาแบออกจั่งซี้เฮ็ดสี่ มีจักอันสี่อันบ่ ข้าวเม่าเอายายเลย มีครบสี่บ่
บ่
อาจารย์เอาคำหมากคำพูออกท่อนใส่กันโลดแล้วก็เอามาเฮ็ดให้มันครบสี่คือจั่งซี้ยายให้เป็นของหวาน
เดี๋ยวส่ำนี้ก่อนพี่น้อง อ้าวแบตมันร้อนโอ๊ยส่ำนี้ก็บ่ได้เนาะ
ปิดไว้เลยซะก่อน
อากาศร้อนซื่อๆก็บ่ได้ปาดร้อนวืดๆอยู่โอ้ยจะระเบิด
ของกูติ
ของหนู อันใดเฮ็ดจักหน่อยก็เอาละ
เอานี่หมากอันนี้หั่นใส่มีด
ว่ามันต้องแม่นบ่ บีเอาโลดสิมาหั่นเฮ็ดหยังมันก็บีง่าย
มันแกนคือหยังนี่
มาสิบีเองเอาไว้นั่นล่ะ
มีดไปไกลแล้วเด้
บ่เอามาเอากล้องมันเราบ่ทันได้ผ่ามันออกแล้วมันเป็นคาเกเรอยู่นั่นล่ะมันบ่ผ่าน
พริกเขือเกลือปลาร้า
มา ให้หลายๆเพราะแม่ใหญ่ให้เลามานั่งนี่ มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยมานั่งหม้องนี้ เราคือบ่เอิ้นชื่อทันได้เอิ้นชื่อเพิ่นตอนจุดธูปบ่
บ่ทันได้เอิ้นจุดธูปซะก่อนเอาอันยายให้มันครบก่อน
เอาใส่อันนั้นอีก
เอาใส่อันนี้ก็ดิ เบิ่งข้าวเบิ่งปลาก่อน ข้าว
มาเอาเด้อสิ
ปลาอยู่ไสล่ะ
หลาย
อยู่ตัว
เอาเคียบมันก็เอามาบี
ข้าวปลา
ป๊าดนี่มันสุกบ่ล่ะนี่แม่ โอ๊ย
นี่เด้เอานี่
สุกบ่นี่สิมาแข็งคักแท้
เอาเนาะมันสุกก็มีอยู่แหมพี่แหม
โอ๊ยตาย นี่ก็บ่ไหวเบิ่งแหน่บ่พ่อใหญ่พรบ่สุกจักอัน พ่อใหญ่มักคือหยังนี่
เอาเขาเฮ็ดมาขายเนาะ
โอ้โฮแต่ว่าบ่ดีเบิ่งจักหน่อยเน่าพร้อม
อันนี้ปลาแดกปลาร้า ปลาแดกปลาร้า
โอ๊ย มึงดูสิ นี่แข็งเกเรอยู่โอ้ย โอ้ยเอาใจดอก
นี่มันสุกไหม
นี่ นี่เดียว
เออสุกบ่สุกก็เอาถิ่มน้อยหน่อยโลด
อุ้ยเขาป้าเนาะ
เอ้า ก็เอาวางไว้เด้ อยู่ไสล่ะ
โอ้ยหีเพชรไปโลดทิ่มไปแล้วหน่วยหั่นมันสุกเน่ามันเน่าก็แห้งโพด โอ้ย โอ้ยร้อน นี่จ้ะพี่น้อง ยายแล้วแล้วบัดนี้เหลือ โอ้ย บ่ได้ ฮ้อน ฮ้อน เอาไว้อยู่ พี่น้อง ยายแล้ว คือซักฮ้อนค่ะ เห็นบ่ โอ้ย โอ้ ฝามันออกไปบ้านบ้านนี่ค่ะ